สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะครับวันนี้ เป็นวันอังคารที่ 15 มีนานะครับ กลับมาวิ่ง Robinhood อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้นะครับ ROM เดิม Pixel OS นะครับ Poco F3 เปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับจากฟิล์มปกติ เป็นฟิล์มแบบด้าน เป็น hydrogel แบบด้านนะครับเป็นแบบบางครับ hydrogel แบบด้านนะครับไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะครับ touch ดีขึ้นนะครับเมื่อวานทดสอบแล้ว touch ดีขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าจะได้กันสักเท่าไหร่นะครับ ไปรับงานแรกก่อน 3.3 กิโลครับท่านโอเคตามนั้นนะครับ งานโรบินก็เยอะอยู่นะเพราะว่าหนึ่งที่ อย่างที่เราเห็นตอนเช้าครับโรบินเขาจะมีโฆษณาในช่องเรื่องเล่าเช้านี้ สั้นๆแหละ Robinhood 10 กิโล 10 บาทนะครับถ้าเราดูเรื่องเล่าเช้านี้ตอนเช้าเราจะเห็น นะครับแล้วมีอย่างนี้ทุกวันนะครับก็มันเป็นผลนั่นแหละส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า1ถ้าไม่มีโฆษณาเนี่ยลูกค้าใหม่ก็จะไม่เข้า ถูกปะ งานเยอะอยู่นะดูดิดูจากอันนี้นะเนี่ยที่เด้งมา ตอนนี้อยู่ตรงวัชรพลตรง วัชรพลซอย 3ก็จะแถว อะไรวะ เจ๊จงนะครับที่ทะลุไปเพิ่มสินนะตรงนี้ก็กดยากอยู่ตรงเนี้ยก็จะมีอเงินเด้งมา ซึ่งอเงินเด้งมาเนี่ยถ้าคุณไม่รู้จักทางลัดเข้าหลังหมู่บ้านเนี่ย อ้อมอย่างไกลอะนะขึ้นมาเลข3แต่ก็กดไม่ทันรูดไม่ทัน นะครับแต่มาได้งานนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ร้านเนี้ย ถ้าจังหวะไม่รับงานนะก็ไม่รับจริงๆ วันนี้วันอังคารน่าจะไม่ปิดรู้สึกว่าเขาจะปิดวันพุธรันหรือเปล่า ครับเดี๋ยวโทรหา ร้านก่อนนะครับ <coughs> 11 พอ 10 โมง 11 โมงมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่งาน มันก็มาเรื่อยๆแหละแต่ถ้า ไม่นี่จริงๆผมว่าก็สู้ยากอะเฮียก็ว่ามันสู้ยากเพราะว่างานมันก็แบบเด้งปุ๊บหายเด้งปุ๊บหายยกเว้นจะเป็นร้านที่แบบเขาไม่ต้องการ บอนชอนอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงจะได้ ขอบคุณครับ ก็ถึงจะได้ร้านนี้ให้ น้ำขวดน้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยสุดยอดเลยนะครับมาดามข้าวมันไก่ ตรงชุมชนเสนานิเวศ 1นะครับ อันนี้ไปส่งศรีวรา 92 บาท ก็ถือว่าทีแรกว่าจะเก็บแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย เอาวะไม่เอาไม่เลือกแล้วก็เด้งมาก็จัดเลยแล้วกันที่มันแบบไม่เด้งไปนอกเมืองอ่ะ เดี๋ยวรอรับงานก่อนนะครับ 11:30 แล้วง่ายแล้ว พอให้กดดูได้อยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะ คือก็แล้วแต่คนถนัดอะเนาะบางคนย่อขึ้นจอแล้วแต่ นะครับก็ปรับตัวกันไปนะครับ จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนกลางวันก็ต้องอย่างนี้แหละก็เปิดเต็มจอไม่งั้นนะ ลั่น นะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานต่อไปก่อนนะครับ อันนี้แบบต้องเดาหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ต้องเดาหมดเลยนะ ท้ารับเดิน เป็นร้านที่ไม่รู้จัก หัวหมากไปทำไมเนี่ยไกลขนาดนั้น พอตกบ่ายงานก็เริ่มเงียบนะครับ ก็เมื่อกี้ไปส่งที่ศรีนครินทร์มาก็ ขนาดอยู่ตรงเดอะมอลล์บางกะปิก็มีเด้งนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยถนัดวิ่งเท่านั้น เพราะว่า ปัญหาคือ แม่งทำรถไฟฟ้าวุ่นวาย ก็เลยขับมาเรื่อยๆมาเกาะแกะแถวๆพวก นาคนิวาสสังคมสงเคราะห์นะครับ ก็มาได้งานแถวนี้ อยู่โซนนี้เดี๋ยวอีกสักพักก็เดี๋ยวตีเข้าไป แถบเดิมแล้วเสนา แยกเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวรอรับโรตีก่อน <coughs> ตกบ่าย 4นะครับมากดงานแถวบ้าน ได้สุกี้ตีน้อย ก็จะกดงานติดโคตรยาก Robinhood ครับ9748เซตเนื้อชุดคุ้ม กดยากอยู่ ครับผม เดี๋ยวรับงานก่อนนะครับ พออันนี้ปลายทางขึ้นอำเภอปากเกร็ดปั๊บกดง่ายเลย ก่อนหน้านี้นะ43 บาท ขึ้นอะไรนะคลองถนนอนุสาวรีย์ตลาดบางเขน ทุ่งสองห้องนี้ก็ง่ายแต่ว่าไม่ทัน แต่อันนี้ง่ายกว่าอำเภอปากเกร็ด ขึ้นตลาดบางเขนอำเภอปากเกร็ดโอ้โหกดง่ายเลยปุ๊บเลย70 บาทโอเคเดี๋ยวไปส่งงานก่อน ถึงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับก็ มาส่งที่ปากเกร็ดนะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นว่าอำเภอปากเกร็ดกดง่าย นะครับมาส่งไทยพัสดุเสร็จแล้วก็ เห็นมันขึ้น ทริคนี้คือว่าเน้นเฮียจะเน้นให้เป็นปลายทางไปแถวบ้าน ก็จะมีพวกทุ่งสองห้องสาวรี ตลาดบางเขนคลองถนน อะไรพวกนี้ก็จะกดหมดนะครับ ต้นทางไม่รู้ที่ไหน แต่ปลายทางขอให้เป็นที่นั่นก่อนเพราะอะไรเพราะหนึ่งเราจะได้จับจุดได้ว่าเราจะไปปลายทางที่ไหนต้นทางไปไกลไปรับไกลค่อยว่ากันไม่เป็นไร นะครับอย่างเช่นอันนี้ข้าวต้มกุ้ยดูกี่อย่าง แม่เจ้าเอาซะคุ้มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน โอเค วันนี้จบนะครับ6 โมงพอดีนะครับงานแรกจะเริ่มที่ประมาณ 8:59 นะครับ จบงาน ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ 1,147 บาทนะครับ วันนี้จะได้อยู่ที่18 รอบนะครับ แต่แล้วเนี่ยในการวิ่งเนี่ยก็เหมือนเดิมเฮียก็จะวิ่งในโซนที่ ตัวเองรู้จักหรือถ้าหลุดไปแล้วอ่ะ ก็จะพยายามกลับมาในโซนตัวเองเห็นปะโหวันนี้แม่งหลุดไปไกลมาก ดูดิ ไปทั้งนนทบุรี ศรีนครินทร์พระราม 9แต่พระราม 9มีทางผ่าน นะครับแต่ตอนเย็นเนี่ยก็จะมาเกาะแกะอยู่แถว บ้านตัวเองไงแหละเพราะว่ามันง่ายต่อการที่จะกลับบ้าน นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ตีรถไกลไม่เปลืองน้ำมันด้วยตอนนี้น้ำมันแพงนะครับ ก็จบที่ 1,147 บาทนะครับใช้เวลาประมาณ9 ชั่วโมงนะครับ ถ้างานดีกว่านี้ก็จะน่าจะได้ยอดเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือมัน ช่วงกลางเดือนใกล้หวยออกนะครับ วันที่15เป็นเรื่องปกติเลยที่งานจะเงียบ ทุกแอปงานเงียบเหมือนกันนะครับแต่ว่าแอปที่เลือกงานได้เนี่ยมันจะเห็นว่ามีงานเท่านั้นเอง แต่แอปที่ไม่สามารถเลือกงานได้เนี่ยมันไม่รู้ดิว่ามีงานหรือเปล่า เราก็ต้องนั่งรอถูกปะโอเค จบเพียงเท่านี้ครับ Robinhood สวัสดีครับ